สวัสดีครับ
ผมแอมมอนครับ
ผมแอมมอนครับ ผมโปเกตครับ
เป็นคนเดียวกันไปแล้วเหรอ
<laughs> อุ้ยไม่ใช่คนละคน
อ๋อ
แหม
อ่ะใกล้ถึงวันเด็กแล้วอีกไม่กี่วันนี้อยากรู้ความฝันวัยเด็กของเรา
ดีไม่ถามความฝันวัยเด็ก
ความ
ความฝันวัยเด็ก
ความ
ฝัน
ความฝันวัยเด็ก เฮ้ยแต่ผมมีหลายความฝันอะตอนนั้นผมผมตอบอีกอีกอันหนึ่งไปแล้วว่าเป็นทหาร
อ่า
อันนี้ผมตอบเป็น
เปลี่ยนใหม่เหรอ
หลังจากทหารมีอย่างอื่นไหม
ผมไม่ผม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 เคยเป็นหมอ
อ่าเคยเป็น
อยากเป็นหมอ
ไอ้ยไม่เคยเป็นหมอ
หมอ
อยากเป็นหมออ่ะ
เคยอยากเป็นหมอ
เออ
คือเพราะว่าเคยอยากเป็นหมอก็คือแบบ คือตอนนั้นเหมือนแบบว่าหมอมันยังไงอะแบบได้ช่วยรักษาคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ผมก็แบบอยากเป็นหมอคือแบบตอนนั้นแบบตั้งใจเรียนมาก
แล้วแล้วระหว่างอยากเป็นหมอกับอยากเป็นทหารอยากอันไหนเกิดก่อนกัน
ทหารมาก่อน
อ๋อเด็กเด็กน้อยตอนนั้นเออ
ตอนเด็กน้อยแบบโอ้อนุบาลตอนนั้นอะ
อ่าแล้วตอนเป็นหมอนี่คือตอนเด็กเท่าไหร่ดี
ใช่ครับ มหนึ่งครับมหนึ่ง
อ่า อ่า
ใช่
ไม่เอาหรอก
เอาแบบตรงตัวเลยนะพี่ ความฝันในวัยเด็ก ตอนเด็กผมฝันว่า
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ จำได้จำได้โอ้ยอันนี้โคตรเศร้าเลยอันนี้โคตรเศร้าเลย ตอนเด็กผมฝันว่า ได้อะไรวะเลโก้
เออ
เลโก้รถดับเพลิง
อ่า
ฝัน
ฝัน
ต่อต่อเสร็จปุ๊บเสร็จแล้ว
ตื่น
ตื่นไม่มี
อ่า อ่า
อันอันอันนี้ฝันจริง
นั่นแหละครับ
อันนี้คือฝัน
อ่าฝันจริง
ๆของผม มันมันมันจะเป็นแบบฝัน
Bad Dream
ถ้ามา
เฟื่องของผมอะ
อ๋อ ถ้ามาเวนี้พี่ถามต่อเลยนะฝันจริงๆนะ
Bad Dream
อ่า เออยังไงแล้วคือตอนอาอาช่วงอาชีพในวัยเด็กของเราละเออแบบเราเคยฝันว่าโตขึ้นเราอยากเป็นอะไร
ถ้าเกิดฝันความฝันในวัยเด็กก็คือ โอ้จริงๆอยากเป็นหลายอย่างมากเลยผม
อืม
อ่า
นักสเก็ตบอร์ด
เออความฝันในวัยโต
นักสเก็ตบอร์ดแต่รู้สึกว่าตัวเอง ยังพยายามไม่พอ
อ่า
อยากเป็นนักแข่งรถ
อืม
อยากเป็น โอ้ยเคยอยากเป็น เคยอยากเป็นทนาย
อืม
เคยอยากเป็นนักจิตวิทยาเคยอยากเป็นตำรวจเคยอยากเป็น
อืม อืม
เออหมดแล้วหมดหมดอาชีพแล้ว
โอ้ยหลายสถาปนิก
เออ
อ่า interior design หลายอย่างฮะ
อ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเรา ค่อยๆรู้เอ่อโตขึ้นแล้วก็รู้ว่าเราอยากเป็นอะไรจริงๆอ่าซึ่งตอนนี้
ใช่ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
นอกจากเป็นนักแสดงแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังยังยังค้นหากันต่อไป
คือด้วยความที่เป็นนักแสดงเนาะเอ้ยอันนี้มันจะสาระไปไหมอะ
เออ เอ้ยได้
มันจะเป็นโตผู้ใหญ่กันไหมมันจะหลุด character ป่ะ
จากโตไป
เฮ้ยเรา
อ่ะอันนี้จะเป็นรายการที่หลุด character แล้วกัน
เออเออเออ
รายการที่สองรายการแรกรายการแรกก็ได้
เออ
ก็ คือรู้สึกว่านักแสดงเป็นอาชีพที่ ต้องพูดยังไงดีอ่ะคือเราไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแบบเหมือนดาวค้างฟ้าเนาะก็คือมันต้องมีขึ้นมีลงแหละกระแสมีกระแสหมดแหละ
อืม
อืมเราก็ต้องมีอาชีพที่แบบสำรองไว้
เออ
เช่นเราอาจจะเป็นนักแสดงไปด้วยเราก็เป็นหมอไปด้วย
เออ
เอออะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็แบบเป็นนักแสดงที่มีแบบธุรกิจส่วนตัว
เออ
ใช่แบบเปิดแบรนด์เองก็แบบมันก็จะมีอาชีพที่แบบรองรับไว้อีกทีหนึ่งมันก็แบบน่าจะยั่งยืนมากกว่าที่เป็นนักแสดงอย่างเดียวเนาะถ้าแบบถ้าไม่ได้หมายถึงแบบทุกคนนะเพราะว่าทุกคนก็อันนี้ก็พูดไม่ได้ใช่
เออ อืม เวของใครของมันอ่ะพี่แอลล่ะ
เขาพูดยาวมากเลยนะพี่จนผมลืมแล้วว่าเขาพี่ถามว่าอะไร ผมตั้งใจฟังเขาเกินไป
เออเราเป็นคนตั้งใจฟังเออโปรเกรสแหละ
อันนี้ตั้งใจแล้วเหรอ
อืม
คือตั้งใจว่าอยู่พูดอะไรไง
ตั้งใจฟังโปรเกรสต่อไงเออ
อ๋อ
พอเราโตขึ้นมาอย่างเงี้ยเออนอกจากเป็นนักแสดงแล้วเรา ฝันอยากเป็นอะไรอีกไหมแบบโตขึ้นมาแล้วเราอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยน
หรืออยากเรียนต่อในด้านไหนอะไร
อ่
อืม
อย่างเงี้ยมีความสนใจในด้านไหนอ่ะ
า
โอ้โห
อยากเป็นเศรษฐีครับ
เออ
เฮ้ย
มันจบเลยนะอันเนี้ย
เออ
เออมีวิชาชีพเศรษฐีไหมครับ
เออ
คือเอาจริงผม อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆว่าแบบ มันอนาคตมันจะเป็นยังไงเพราะผมตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม อ่ะงั้นไม่เป็นไร กิจวัยเด็กวันวันเด็กอะ ความทรงจำในวันเด็กของเราอย่างเงี้ยเออไปทำกิจกรรมอะไรที่ไหนยังไง
เฮ้ยตอนเด็กเห
แชร์
โอ้โห
รอ
ถ้าตอนเด็กๆก็มาโรงเรียนผมอะผมจะอยู่โรงเรียนคริสต์เนาะแล้วแบบเวลาแบบมันเด็กเช่นวันพรุ่งเนี้ยที่กำลังจะถึงอะที่โรงเรียนผมจะมีคอนเสิร์ตแบบสามวงสี่วงมาเล่นแต่ก็ ก็แบบก็สนุกสนุกกับเพื่อนแบบเน้นข้อแตกๆกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับใช่
เราล่ะ
คำถามว่าอะไรนะครับ
ความทรงจำในวันเด็กของเรา
วันเด็กที่เราเคยผ่านผ่านมามา
เออที่ที่เราผ่านมาอย่างเงี้ยเออ
เอาจริงวันเด็กผมอะ ไม่เคยทำอะไรเลยรู้สึกสำหรับผมนะ
อืม
สำหรับผมอะวันเด็กก็คือก็คือวันธรรมดาวันหนึ่ง
เราไปท่องไปเที่ยวอะไรในวัยวันเด็กไหมคะวันเด็กมันจะชอบแบบว่าเด็กเข้าฟร
อ๋อีนั่งต่อเล็ก
อะไรอย่าง
นั่งเก้าอี้นายก
เออ
ใช่ไหม
เคยไหม
กาชาด
ผมจำได้ผมจำได้
อ่า
ผมนั่งต่อเลโก้อยู่บ้าน
อ่าเป็นคนชอบเล่นเลโก้
ใช
นอกจากสเก็ตบอร์ดแล้ว
่ ใช่ฮะ
ชอบเล่นเลโก้ด้วยเออ
อือหือ
<laughs> อ่ะถ้าอย่างนั้นแนะนำเนาะกิจกรรมของวันเด็กที่จะถึงนี้หน่อย
อ่า กินลูกชิ้นครับ
กินถั่วครับ
ทำไม
ก็เวลาดูหนังเนาะแบบถ้าเราหิวเราไม่มีข้าวกินเราก็แบบอาจจะสั่งซื้อลูกชิ้นปิ้งมาปิ้งเองอะไรอย่างเงี้ยไง ของม่อนก็อาจจะแบบกินถั่วแล้วก็แบบกินเพลินๆดูหนังแบบมันๆดี
เออ
ว่าแต่ว่าจริงๆอ่ะ กินแอลมอนด์เยอะๆไม่ดีนะ เพราะในในแอลมอนด์มีไซยาไนด์
อ่า
สาระ
อันนี้สาระ
แต่ว่ามีแต่ว่าน้อย
เออ
ซิไม่ไม่มีแต่แต่ตอนนี้เราไม่มีสาระ เอ้ยเรามีสาระอยู่
นิดหน่อย
เออ
ก็เหมือนไซยาไนด์ในแอลมอนด์ที่มันมีแต่น้อย
เออ เออเออ
เออ
ไป
ซึ่งสมมติว่าถ้าเราไม่รู้จะดูเรื่องอะไรเราควรจะ
ดู Love Sick ครับ
เออ
เออ
ใช่ครับ
ได้ทางช่องทางไหนคะตอนนี้
เออ
ได้ทางอ๋อ
อ๋อก็
ล่าสุดเลย
วี ที วี
นาน
ไอ ซี อี
ยา
แล้วก็ YouTube ครับ
ยา
อันนี้เราจะมีสาระกันแล้ว ก็วันเด็กนี้นะครับ ก็ฝากทุกคน ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดี ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งนับถือศาสนาเออเออ
ก็ขอให้ทุกคนนะครับเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนแล้วก็ขอให้มีความสุขกับชีวิต
ใช่แล้วก็ขอให้ทุกคนออมเงินกันเยอะๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สุขสันต์วันเด็กครับ
สุขสันต์วันเด็กครับ